เชิญคุณพนิดา มงคลสวัสดิ์ครับ
เรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดา มงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1พรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้พี่น้องประชาชนฝากให้ดิฉันนำเรียนปัญหาต่อท่านประธานถึงความล่าช้าในการเปิดให้บริการของตลาดท้ายบ้าน ตลาดแห่งนี้นะคะเริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2558 และมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคุณประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นประธานในที่เปิดงานนะคะ แม้พี่น้องประชาชนจะตั้งคำถามกันเป็นวงกว้างถึงความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณ มองว่าขาดการมีส่วนร่วมในการออกความเห็นของโครงการนี้ แต่เมื่อสร้างมาแล้วค่ะท่านประธานก็หวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์จากโครงการนี้ไม่มากก็น้อย เพราะว่าเนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนนะคะพ่อค้าแม่ขายต้องประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างแสนสาหัส ค้าขายไม่ได้กำไรกำลังซื้อลดลงตลาดปากน้ำที่เคยคึกคัก ทุกวันนี้ซบเซาลงอย่างมาก จึงมองว่าโครงการนี้ค่ะ ที่โฆษณาไว้ว่าจะเป็นตลาดเชิงท่องเที่ยว ทุ่มงบประมาณไปกว่า 800 ล้านบาท บนเนื้อที่ประมาณ 25 ไร่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่แห่งเมืองปากน้ำจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นี้ได้นะคะพ่อค้าแม่ขายก็คาดหวังค่ะว่าจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมเอาของไปขายในตลาดนี้เพราะว่าเป็นโครงการของท้องถิ่นตัวเองแต่ผ่านมาจนแล้วจนรอดค่ะท่านประธานสร้างมา 8 ปีรอมาแล้ว 7 เดือนก็ยังไม่มีการเปิดให้ใช้บริการกลายเป็นตลาดงงๆใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็งงค่ะสะพานนี่ไม่แน่ใจว่าสร้างเสร็จหรือยังนะคะแต่ว่าบอกว่า ดำเนินการเสร็จแล้ว ผ่านการตรวจรับตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วดิฉันก็ไม่มั่นใจค่ะเพราะว่านี่คือภาพปัจจุบันจึงขอนำเรียนผ่านท่านประธานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการให้เร่งดำเนินการเปิดให้แล้วเสร็จโดยเร็วให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์เพื่อให้เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์นะคะสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงค่ะขอบพระคุณค่ะ